ตอนที่หนึ่งร้อยสี่เมื่อไม่มีผมผมก็จะไม่ร่วง หนูน้อยเพิ่งจะถูจมูกของเธอตอนนี้ปลายจมูกเลยแดงแจ๋และดวงตาก็แดงบวมยังไม่หายเธอเงยหน้าขาวๆน้อยๆขึ้นไปมองเขาทำให้ฉินเริ่นใจอ่อนในทันที ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านพอกลับมาก็เพิ่งรู้ว่าเกิดเรื่องขึ้น มันทำให้เขาก็รู้สึกขบขัน เขาเองก็คิดไม่ถึงว่าน้องสาวของเขาจะมีความสามารถเยอะขนาดนี้ถึงขั้นที่ทำยันให้สอบได้คะแนนเต็มได้ด้วย ถ้าไม่ใช่เพราะเขาสอบได้คะแนนเต็มทุกรอบอยู่แล้วเขาก็อาจอยากลองใช้มันเหมือนกัน เมื่อเห็นแววตาขบขันของเขาสายตาของโจโจก็ยิ่งดูเศร้ามากขึ้นพี่ใหญ่พี่หัวเราะเยาะหนูอยู่หรือเธอดูเศร้าขนาดนี้แต่พี่ชายก็ยังหัวเราเยอะเธอ ฉินเร่นรู้สึกสำนึกผิดเขากระแอมเบาๆก่อนจะหันไปทางหนูน้อยเมื่อเห็นสีหน้าที่เศร้าสลดของเธอมันก็ทำให้เขาคิดถึงเรื่องที่เธอเพิ่งจะทำขึ้นมาเขาก็กลั้นหัวเราะเอาไว้ไม่ได้และหัวเราะออกมาอีกครั้ง ดวงตาของโจโจเบิกกว้างในทันทีและทำแก้มป่องพี่ใหญ่ เมื่อได้ยินเสียงของหนูน้อยฉินเร่นก็ไม่กล้าที่จะหัวเราะอีกต่อไปเขาจึงเลยรีบโอทันทีพี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้ว โจโจกอดแขนอวบอ้วนของตัวเองแล้วแค่นเสียงฮือออกมา จากนั้นก็หันกลับไป ตอนนี้หนูน้อยโกรธมากถึงจะโออย่างไรก็คงไม่สำเร็จแล้วล่ะ หนูน้อยโมโหจนแก้มป่องเหมือนปลาปากเป้าแต่เธอกลับยิ่งน่ารักมากขึ้นกว่าเดิมทำให้ฉินเริ่นยิ่งอยากหัวเราะมากขึ้นไปด้วยแต่ว่าครั้งนี้เขากลั้นเอาไว้ได้ไม่อย่างนั้นหนูน้อยคงพุ่งมาหาเขาแล้วอัดเขาจนลอยติดกำแพงแน่ ฮ่าฮ่า อันที่จริงหากโจโจต้องการจะหาเงินหลักก็ยังมีอีกหลายวิธีนะ เมื่อได้ยินคำนี้แล้วหูของโจโจก็กระตุกขึ้นมาทันที แต่เมื่อคิดถึงเรื่องที่เขาหัวเราะเมื่อสักครู่เธอก็ยังโกรธอยู่ดีหนูน้อยไม่ได้พูดอะไรแต่หูของเธอก็ค่อยๆผึ่งออกมาและเดินเข้าไปด้วยสีหน้าอยากรู้อยากเห็น เมื่อเห็นท่าทางของหนูน้อยฉินเรินก็ยิ้มและพูดออกไปตรงๆยันคะแนนเต็มนั้นถือว่าเป็นสิ่งทุจริตไม่สามารถเอาไปขายได้แต่ถ้าเป็นยันอื่นๆอย่างเช่นยันแคล้วคลาดยันป้องกันภัยหรือยันเรียกทรัพย์พวกนี้สามารถขายได้ อีกอย่างโจโจก็ปรุงยาได้ไม่ใช่หรือนำยาพวกนั้นไปขายก็ได้ยาที่เธอทำนั้นมีประสิทธิภาพดีเยี่ยมเลยนะทั้งช่วยคนได้อีกทั้งยังได้บุญกุศลอีกด้วยอย่างนี้ก็เท่ากับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวเลยไม่ใช่หรือ หือทำแบบนี้ได้ด้วยหรือ แล้วเขาจะขอเงินคืนหรือเปล่าคะหนูไม่อยากจะล้มละลายอีกแล้วในขณะที่พูดนั้นดวงตาของหนูน้อยก็แดงเรื่อขึ้นมามือน้อยๆของเธอบีบกระเป๋าเอาไว้แน่นด้วยท่าทีที่เจ็บใจ หนูน้อยไม่ได้ใช้เงินเยอะและเงินในบัตรของเธอก็ไม่เคยถูกแตะต้องเลยแต่ถึงเธอถึงเธอจะไม่ได้แตะต้องมันจูซือเอียก็เอามันไปหมดอยู่ดี เงินที่เธอหามาได้จะต้องถูกจูซือเอียเอาไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากมีเหตุการณ์ให้ต้องคืนเงินเกิดขึ้นอีกเธอจะกลายเป็นคนติดลบทันที เธอไม่อยากเป็นแบบนั้น ไม่มีทางฉินเร่นส่ายศีรษะอย่างแน่วแน่ขอเพียงแต่ขายยาและยันที่สามารถช่วยเหลือคนได้พวกเขาก็จะไม่มีทางขอคืนเงินอย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นจะมีคนมาขอร้องอ้อนวอนให้ขายยันให้พวกเขาเพิ่มขึ้นอีกด้วยซ้ำ โจโจไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่เมื่อได้ยินสิ่งที่พี่ชายของเธอพูด เธอก็เชื่อในทันที ตอนนี้หนูน้อยได้ลืมเรื่องที่เธอโกรธไปเสียแล้วร่างน้อยๆหันกลับมาถ้าอย่างนั้นพี่ใหญ่หนูพอจะขายอะไรได้บ้างล่ะ ฉินเริ่นครุ่นคิดแล้วเอ่ยขึ้นถ้าเป็นยันก็ขายยันป้องกันตัวยันแคล้วคลาดและยันเรียกทรัพย์มีสามอย่างนี้ที่มักจะเจอบ่อยๆส่วนเรื่องยาเมื่อเป็นของที่ต้องกินลงไปก็จะต้องระมัดระวังสักหน่อยเอายาของเธอมาให้พี่หนึ่งชุดแล้วพี่จะเอาไปทำรายการส่วนผสมเพื่อให้คนที่จะกินสบายใจ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว โจโจเอาขวดต่างๆจากในกระเป๋าออกมากองและจัดเรียงขวดพวกนั้นด้วยเวลาอันสั้น ฉินเริ่นแอบมองไปที่กระเป๋าของเธออย่างหักห้ามใจไม่ได้นี่เป็นกระเป๋าที่คุณย่าฉินซื้อให้ซึ่งน่ารักมากมันมีขนาดเท่าฝ่ามือแต่ก็ไม่รู้ว่าหนูน้อยยัดของลงไปเยอะขนาดนั้นได้อย่างไร พี่ใหญ่พี่รู้ไหมว่ายาอะไรจะขายดีหนูจะได้ทำให้เยอะหน่อยโจโจนั่งไขว่ห้างกอดอกและเอามือเล็กๆจับแก้มที่นุ่มฟูของตัวเอง ฉินเร่นยื่นมือออกไปแล้วบีบแก้มที่นุ่มฟูนั้นพร้อมพูดว่าเราควรทำยาที่สามารถเห็นผลได้เร็วไปขายก่อนแล้วค่อยติดป้าย เพราะโจโจไม่ได้มีโรงงานผลิตยาทั้งหมดล้วนแต่เป็นยาที่เธอทำเองทั้งนั้นคนซื้อก็อาจจะไม่ค่อยสบายใจว่าแต่จะเอาอะไรเป็นสินค้าแนะนำดีนะ ทันใดนั้นสายตาของเขาก็เหลือบมองมาที่โจโจเขาก็ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ โจโจพี่มีเพื่อนผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขามักจะผมร่วงอยู่เสมอเธอมียาอะไรที่พอจะรักษาอาการผมร่วงได้ไหม มีสิโจโจดีใจแล้วลูบศีรษะของตัวเองที่โล้นจนเรืองแสง แล้ววิ่งเข้าไปหาหีบตรงมุมห้อง จากนั้นก็พลิกๆดูของที่อยู่ข้างในจนหัวแทบจะมุดเข้าไปข้างในและในที่สุดเธอก็หยิบขวดใบหนึ่งออกมาหาเจอแล้ว นี่พี่ใหญ่นี่เป็นยารักษาอาการผมร่วง ฉินเริ่นรับมาแล้วเปิดดูครั้งนี้ยาที่อยู่ภายในขวดไม่ใช่ยาเม็ดแต่เป็นยาน้ำเขาเทออกมาแล้วก็พบว่ามันมีลักษณะคล้ายกับน้ำมัน แล้วมันใช้ยังไงถูไปบนหัวเลยหรือเขาถามขึ้น ใช่ค่ะอย่างนั้นแหละต้องโกนผมก่อนแล้วค่อยทานยานี้ลงไป ทำไมฉินเริ่นไม่ค่อยเข้าใจต้องโกนผมก่อนหลังจากนั้นผมถึงจะงอกใหม่ดีกว่าหรือ ไม่ใช่โจโจลูบศีรษะโล้นๆของตัวเองคำพูดของหนูน้อยนั้นทำให้ผู้คนต้องตกตะลึงไม่เว้นวันเลยจริงๆถ้าทำแบบนี้แล้วผมก็จะไม่งอกออกมาอีกว่าไงนะ ฉินเริ่นตะลึงงันสมองที่ถูกชมนับครั้งไม่ถ้วนว่าฉลาดนั้นทำงานผิดปกติเป็นครั้งแรกเขาพูดอย่างตะกุกตะกักมัน มันจะไม่งอกแล้วหรือ ใช่แล้วค่ะโจโจพยักหน้าอย่างจริงจังหนูน้อยเอ่ยอย่างเป็นธรรมชาติก็พี่ใหญ่บอกว่าอยากได้ยาแก้มร่วงไม่ใช่หรือคะถ้าไม่มีผมก็ไม่ต้องกังวลเรื่องผมร่วงอีกต่อไป ขณะที่พูดนั้นเธอก็ส่ายศีรษะน้อยๆของตัวเองอย่างมีความสุขพร้อมยืดอกด้วยความภาคภูมิใจก็เหมือนหนูไงหนูไม่เคยต้องกังวลเรื่องผมร่วงเลยนี่นา นั่นเป็นเพราะเธอไม่มีผมยังไงล่ะ ฉินเริ่นกุมขมับของตัวเองและเกือบจะเป็นลมล้มพับไป เมื่อไม่มีผมก็ไม่ต้องกลัวว่าผมจะร่วงนี่มันตันกะอะไรกันเนี่ยแต่จะบอกว่าสิ่งที่หนูน้อยพูดนั้นไม่ถูกก็ไม่ได้ ทุกอย่างเงียบงัน เขากระแอมเบาๆตอนนี้เพื่อนของเขาเหลือผมมากแล้วซึ่งเส้นผมนั้นก็เป็นดั่งของมีค่ายิ่งสำหรับเขาหากเอาผมออกไปหมดไม่เหลือแม้แต่รากเขาคงจะร้องให้ชักดิ้นชักงอตาย เขาไม่กล้าจะจินตนาการภาพนั้นจริงๆเขากระแอมเบาๆโจโจเอ๋ยพี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นความหมายของพี่คือเธอมียาที่ทำให้ผมงอกออกมาหรือเปล่า แบบนั้นยังไม่มีค่ะโจโจไม่เข้าใจเธอเอียงคอถามใบหน้าน้อยๆนั้นเต็มไปความสงสัยทำไมจะต้องให้ผมงอกออกมาด้วยล่ะเส้นผมมักจะทำให้เรารำคาญไม่ใช่หรือทำให้ต้องสร้างปัญหาให้ตัวเองด้วย เมื่อได้ยินดังนั้นฉินเรินก็ถึงกับพูดไม่ออก ไม่รู้ว่าเธอไปเอาความคิดพิลึกพิลั่นนี้มาจากไหน แต่จู่ๆก็เหมือนมีแสงวาบเข้ามาในสมองเขาตระหนักได้ถึงปัญหาหนึ่งจากนั้นสายตาของเขาก็มองไปที่ศีรษะของโจโจหรือว่าเธอก็ใช้ยานี้อย่างนั้นหรือ ก็ใช่นะสิโจโจพยักหน้าและไม่รู้ว่าเธอไปเอาใบมีดมาจากไหนเธอใช้มันขูดกับหนังศีรษะจากนั้นก็เทน้ำมันจากขวดแล้วลูบไปบนหนังศีรษะมือของหนูน้อยดูคล่องแคล่วมากและขั้นตอนทั้งหมดก็เสร็จภายในไม่กี่วินาที ขณะที่ฉินเร่นยังคงนิ่งตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ เมื่อดึงสติกลับมาได้เขาก็รีบคว้ามือของโจโจเอาไว้แล้วสูดลมหายใจลึกๆจากนั้นก็อุ้มเธอเดินออกมา คุณย่าฉินที่กำลังนั่งอยู่ในห้องรับแขกเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ก็เอ่ยถามด้วยความสงสัยเกิดอะไรขึ้น ฉินเร่นวางโจโจลงข้างหน้าของเธอแล้วเอาแจกันในมือวางบนโต๊ะชาเขาเล่าเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นทั้งหมดให้ย่าฉินฟัง ย่าฉินตกใจมากเพราะเมื่อไม่กี่วันก่อนเสี่ยวหลานได้เอ่ยถึงเรื่องนี้พวกเธอกำลังปรึกษากันว่าจะพาโจโจไปตรวจสุขภาพเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมผมของเธอถึงไม่ยอมงอกออกมา แต่ก็ไม่คิดเลยว่านี่จะเป็นความตั้งใจของโจโจ ย่าฉินกัดฟันไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะต้องเป็นฝีมือของอาจารย์พิลึกพิลั่นอะไรนั่นแน่ๆเธอกอดโจโจด้วยความสงสารเมื่อเห็นบนหัวของเธอนั้นเป็นน้ำมันเธอก็รีบล้างมันออกทันทีแล้วอุ้มหลานสาวที่มีสีหน้างุนงงเอาไว้พลางเอ่ยว่าโจโจเอ๋ยคนเราจะต้องมีเส้นผมนะลูกเพราะมันจะทำให้เราดูดี คุณย่าพูดผิดแล้วเส้นผมนั้นจะสร้างความรำคาญใจให้เราต่างหากโจโจจับศีรษะแล้วพูดพลางลูบศีรษะของตัวเองว่าคุณย่าให้หนูช่วยคุณย่าโกนผมดีไหมคะเราจะได้หัวโล้นและจะได้ไม่มีอะไรมากวนใจยังไงล่ะคะ